สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเก่งพานะคะเจ้า Raptor ค่ะมาเปลี่ยนล้อและยางนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งเปลี่ยนล้อนะคะ เป็นล้อ Fuel ค่ะ รุ่นนะคะไซโคนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วค่ะออฟเซ็ตนะคะลบถึง สิบแปด เลยทีเดียว จับคู่กับยางนะคะ Fuel ค่ะ รุ่น Gripper นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นยาง เอ็ม ที นะคะ ยางมัดนะคะ เพื่อให้รับกับสมรรถนะของรถนั่นเองนะคะ ดอกยางก็จะออฟโรดมากๆเลยนะคะ ในส่วนของขนาดยางค่ะ จะอยู่ที่ สามสิบสาม นะคะ คูณ สิบสองจุดห้า นะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนล้อและยางแล้วนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาพี่ๆนะคะมาดูนะคะว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วนะคะ การขับขี่มีผลกระทบหรือเปล่านะคะ นี่เลย เดี๋ยวกลับดูนะคะ อ่า นี่นะคะ วันนี้ที่เก่งต้องนำรถลูกค้าออกมานอกสถานที่นะคะ เนื่องจากว่าเอ่อเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของล้อและยางที่มีขนาดใหญ่นะคะ เก่งเลยนะคะนำรถของลูกค้าออกมานอกสถานที่เพื่อจะทำการตั้งศูนย์นะคะ นี่เลยให้ดูนะคะ ในส่วนของพวงมาลัย นี่นะคะ จะเห็น center นะคะ ตรงแถบสีแดงนะคะ ว่ามันตรงมากๆเลย บอกเลยนะคะว่าของเก่งไม่ได้แต่งอย่างเดียวนะคะ ดูแลรับประกันในส่วนของคุณภาพงานทุกๆอย่างเลยนะคะ ในการตกแต่งนะคะ ไร้กังวลมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไว้ไปพบกันในคลิปนะคะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วคันนี้นะคะ แต่งอะไรไปบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งค่ะ ทางช่อง Channel YouTube ค่ะ Ford by เก่งกี้นะคะ วันนี้ค่ะเก่งพาพี่ๆนะคะ มาชมในส่วนของ Ford Ranger Raptor นั่นเองค่ะ เป็นรถนะคะที่เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้า สองร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ ราคาจัดจำหน่ายนะคะสำหรับสี ทั่วไปนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านค่ะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ส่วนสีพิเศษของรุ่น Raptor จะมี สอง สีด้วยกันค่ะ มีสีฟ้าและสีเทาราคาจะจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวพามาชมเลยนะคะ ว่าวันนี้ลูกค้าเลือกตกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไปบ้าง นี่เลยค่ะ ฝากระโปรงนะคะ บนฝากระโปรงจะเป็นสกูปนะคะ ทรงฟิตแบบนี้เลย ให้สีในส่วนของสีวัวกระทิงสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้เลย แล้วก็เป็นสีเทาเหมือนกับตัวรถค่ะ แล้วตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ถัดมาค่ะตัว กันชนหน้าอ่ากันชนหน้าเป็นกันชนหน้าเหล็กค่ะของ Hamer เลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะ แล้วไฟสองดวงข้างหน้าที่พี่ๆเห็นจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนั่นเอง ช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างเป็นโช้ค Fox นะคะ แบบนะคะ internal bypass และมาพร้อมกับช่วงล่างวัดลิงก์นั่นเอง ในส่วนของตรงนี้ค่ะ เก่งให้พี่ๆดูเลยเนาะ ในส่วนของมิติตัวรถนะคะ เจ้า Raptor ก็จะมีตัวถังที่ขยายออกมาอย่างเห็นได้ชัดแบบนี้เลยค่ะ ซุ้มล้อค่ะ ตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ให้สีในส่วนของซุ้มล้อเป็นสีเทากาไฟนั่นเอง มาที่ล้อบ้างค่ะ หล่อไม่แพ้กันเลย ล้อตัวนี้นะคะ เก่งเลือกเป็นล้อนะคะ ล้อแม็ก Fuel ค่ะ เป็นรุ่นนะคะไซโคนขนาด ยี่สิบ นิ้ว Offset ลบสิบแปด ค่ะ จับคู่มากับยาง Fuel ค่ะ รุ่น Gripper นะคะ ขนาดของยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะคะ นี่ดอกยางนะคะ สำหรับยาง เอ็ม ที ดอกยางก็จะเท่ๆแบบนี้เลย เก่งให้ดูนะคะ เก่งหักล้อแบบสุดๆเลยนะคะ พี่ๆเห็นไหมเอ่ย ไม่มีร่องรอยของการปาดซุ้มแต่อย่างใดเลยนะคะ วงเลี้ยวไม่ติดเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ขนาด offset ลบถึง สิบแปด ล้อใหญ่บิ๊กเบิ้มขนาดนี้ แต่ว่า ไม่ติดเลยนะคะ แล้วก็ที่เก่งเพิ่มเติมเป็นกันสาดแท้นะคะ สี่ชิ้นแบบนี้เลยค่ะ เผื่อพี่ๆไปจอดรถตากแดดเนาะ สามารถลดกระจกลงได้ค่ะ เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสารนะคะ แล้วก็ฟิล์มคันนี้ค่ะ เก่งติดเป็นบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลายสติกเกอร์กราฟิกค่ะ สามารถออกแบบดีไซน์ได้ดั่งใจเลยนะคะ เลือกทั้งแบบสติกเกอร์ สีสติกเกอร์นะคะ รวมถึงฟอนต์อักษรของสติกเกอร์ได้หมดเลยค่ะ ด้านท้ายรถกันบ้างค่ะ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะของ Hamer ค่ะ มาพร้อมกับตัวห่วงนะคะ สีเอ่อโอเมก้า สีแดงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ไฟถอยด้านท้ายแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย ให้ดูรอบคันนะคะ ก่อนที่จะพาไปดูภายในนะคะ คลิปเสียงอาจจะไม่ตรงนะคะ เสียงอาจจะไม่ตรงกับภาพนะคะ พี่ๆค่ะ พอดีไฟล์เสียเนาะ ไฟล์เสียงเสียค่ะ อ่า ภายในนี่เลยของเอ่อ Raptor นะคะ ก็ภายในก็จะสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะคะ คอนเซปต์ของเขาก็คือจะเดินได้นะคะ ด้วยสีน้ำเงินนั่นเอง คนขับค่ะ เบาะนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทาง เป็นเบาะหนังค่ะ สลับกับหนัง Alcantara พร้อมกับปักนะคะ ตรงพนักเอ่อพิงข้างหลังแบบนี้เลย หน้าจอค่ะ เป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานขนาด แปด นิ้วมาพร้อมกับระบบสั่งงานด้วยเสียงซิงค์สามเมนูภาษาไทยนะคะ ตัวนี้ค่ะรองรับในส่วนของ Android Auto และ Apple CarPlay นะคะ มีระบบนำทาง Navigator แล้วก็มาพร้อมกับช่วยโทรฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ให้ด้วยค่ะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับ Ford Ranger Raptor นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบแนวการแต่งสไตล์อเมริกาแบบนี้นะคะ ออฟโรดแบบนี้ก็สามารถทักทายสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะตัวนี้นะคะแต่งแล้วรับประกันในส่วนของคุณภาพชิ้นงานทุกชิ้นเลยนะคะ คุณภาพแน่นอนไม่ให้พี่ๆผิดหวังนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับ Ford Ranger และ Ford Everest สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ในช่อง Channel YouTube ของเก่งค่ะ Ford by เก่งกี้นะคะ เข้าไปดูแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งค่ะ วันนี้ขอตัวลาพาสุดหล่อไปส่งมอบก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย